สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คือเล็กมาเที่ยวชายหาดเล็กๆนะคะ ก็เลยนำภาพบรรยากาศของชายหาดเล็กๆแห่งนี้นะคะ มาให้ผู้ชมได้ดูกันนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เป็นชายหาดเล็กๆนะคะ เรียกว่าหาดกระทิงลายนะคะทุกคน ตอนนี้คลื่นแรงมาก อยากให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกแบบว่า คิดอะไรไม่ออก รู้สึกแบบ ไม่สบายใจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เอาความทุกข์ เอาความที่เราแบบไม่สบายใจมาทิ้งไว้กับทะเลนะคะทุกคน คือเล็กก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็มาหาบรรยากาศที่ดีนะคะ แล้วก็ มาปลดปล่อยนะคะทุกคน สูดบรรยากาศที่แบบสดชื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชายหาดที่แบบเล็กๆนะคะทุกคนที่แบบ สงบเงียบไม่ค่อยมีใครพลุกพล่านนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะอยู่ด้วยนะคะ ตอนเย็นๆก็จะมีผู้คนมากมายนะคะ มา วิ่งตามสวนสาธารณะแล้วก็วิ่งบนชายหาดเบาๆนะคะทุกคน เราก็จะได้ยินเสียงคลื่นทะเลนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปฟังเสียงคลื่นทะเลเบาๆนะคะ ก็ไม่เบาหรอก <laughs> ทะเลแรงมาก บรรยากาศก็แบบว่าเหมือนฝนกำลังจะตกนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะ